โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อน รับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เป็นวันของเมงูมิฟุชิงุโร่นะครับผมเป็นวันที่ตลาดนัด
และใครที่หาเว็บเติมเกมให้เทพต้องขั้นเทพเลยเติมถูกเข้าไวไม่เกิน 1 นาทีส่งของขวัญก็ได้ตอนนี้มีโค้ดเรดบูด้วย เติมได้แทบทุกเกมมีทั้งส่วนลดและโบนัสเติมให้เป็นเทพต้องขั้นเทพลิงก์ในคำอธิบายหรือพิมพ์หาใน Google ได้เลย
Free Fire เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ผมได้จัดไปแล้วนะครับผมถ้าเป็น 3 อย่างอันใหม่นะครับผมเป็น ตัวเมงูมินะครับผมเป็นท่าแล้วก็แพ็คเสียงนะครับผมตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยลดทั้งหมด 80% นะครับผมลดทั้งหมดจะอยู่ที่ 517 diamond นะครับผม517 diamond 519 519 diamond นะครับผมอันนี้คือแบบว่าลดสูงสุด 80% แล้วนั่นเองนะครับผมคือถ้าเราเลือกของลงไป 3 อย่างนะครับผมเลือกของลงตะกร้า 3 อย่างนะครับผมอันนี้ผมลองเลือกดูนะฮะ3 อย่างลองเลือกไปนะครับผมแล้วก็จะลด 70% นะครับผมกดรับคูปองกดคำว่ารับคูปองนะครับผมแล้วก็จะเลือกใช้จากในนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าใครอยากให้คูปองตัวเองโดนใช้แบบชัวร์ๆเลยเนี่ยก็ให้เพื่อนนะครับผมนะส่งให้เพื่อนนั่นเองนะครับส่งโค้ดให้เพื่อนประมาณนั้นอันนี้ก็ลดไป 80% เลยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะจัดไปเลยอันนี้มันโทเค็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะผมมีโทเค็นว้าวโทเค็น up ตัวนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้โทเค็นอะไรอ่ะโอ้ อันนี้โทเค็นอะไรอันนี้โทเค็น Hyper Book นะครับผมโทเค็น Hyper Book นะครับน่าจะไม่ได้ใช้เนาะแล้วก็มีเป็นอะไรอีกล่ะบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับผมเอาไปก่อนไม่รู้ได้ใช้หรือเปล่านะครับผมอันนี้เป็นตั๋วพวกโกโจนะครับผมอะไรประมาณนี้ตั๋วตัดเย็บ พวกนี้เลยนะครับผมตามนี้แล้วผมจะเอาให้มันครบ5อันแล้วกันเนาะเอ้ยครบ3อันแล้วกันเนาะไม่เป็นไรเอาไปเลยแล้วกันนะครับผมแล้วก็ลดไปอีก 10% เนาะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วเราก็จะได้โค้ดมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะสามารถให้เพื่อนนะครับผมกดใช้โค้ดเราแล้วก็ได้เพชรคืนมาตามนี้เลยอันนี้คือยอดเพชรคืนของผมนะครับผมถ้าเรา ใช้ diamond เยอะนะครับผมมันก็จะได้คืนมาเยอะนั่นเองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมหรือว่าใครอยากให้โค้ดตัวเองไปโชว์ในหน้านี้นะครับผมแบบนี้เลยให้คนแบบคนในเกมใช้ได้เลยไม่ต้องหาเพื่อนนะครับผมก็คือจะกดมองเห็นได้ทุกคนแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีคนมาใช้โค้ดเราเองอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมเมงูมิที่มาในวันนี้นะครับผมมาตอน8โมงด้วยนะครับผมไม่ได้มาตอนเที่ยงคืนด้วยนะก็คือเลื่อนจากเที่ยงคืนมาตอน8โมงนั่นเองนะครับผมนะโอเคแล้วก็ ที่ถามกันเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับผมคำถามแรกเลยคือร้านมืดมาตอนไหนนะครับผมร้านมืดเนี่ยมีหลุดออกมาว่าจะเป็นชุดโนบาระนะครับผมแล้วก็ confirm มาเป็นวันที่ 30 นะครับผมที่หลุดออกมานั่นเองก็ต้องมารอดูว่าเซิร์ฟไทยจะพร้อมเซิร์ฟอื่นหรือเปล่าแต่ส่วนตัวมองว่าชุดนะครับผมส่วนใหญ่การ collab ชุดจะมาแบบเดียวกันและมาพร้อมกันสำหรับตัวชุดนะครับผมแต่ของอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่พร้อมนั่นเองเนาะเป็นโนบาระตัวนี้เลยนะครับผมน่าจะมาเป็นร้านมืดในวันที่ 30 นี้นั่นเองนะครับผมก็จะแยกได้ตามนี้เลยนะครับผมมีเป็นโปรไฟล์ให้ด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็แพ็คเสียงของโนบาระนั่นเองเนาะที่ถามกันเข้ามานะครับผมก็ร้านมืดนั่นแหละแล้วก็มีท่านะครับผมท่าของโนบาระก็เป็นท่านี้เลยนะครับผมวิชาคำสาปตุ๊กตาฟางตัวนี้นะครับผมตุ๊กตาหุ่นฟางนั่นเองเป็นท่าที่จะมาพร้อมกับชุดโนบาระในวันที่ 30 เป็นร้านมืดลด 90% นั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยแล้วก็รอบนี้เนี่ยเหมือนว่าหินอัพนะครับผมหินอัพคนไม่ได้สนใจชุดหรอกนะครับผมที่เป็นร้านมืดเนี่ยเพราะว่าคนสนใจหินอัพเวลซะมากกว่านะครับผมก็คือมีของตลาดนัดของเมงูมิด้วยแล้วก็ของโนบาระด้วยนะครับผมสำหรับในเดือนนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครจะรอเอาหินอัพนั่นเองเนาะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สำหรับสุคุนะนะครับที่ถามกันเข้ามาเนาะสุคุนะก็คือมีหลุดมาว่า จะมาเป็นรังผึ้งในวันที่ 24 นะครับผมภายในชุดจะได้ 2 อย่างเหมือนกับโกโจเลยนะครับผมจะได้ทั้งเซตที่เป็นรอยสักนะครับผมแล้วก็เซต ตัวยูกะตะตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือจะได้ทั้ง 2 อันเลยนั่นเองนะครับผมเป็นรังผึ้งในวันที่ 24 นะครับผม V8 ก็น่าจะได้เล่นก่อนด้วยนะครับผมสักประมาณวันที่ 20 21 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็โทเค็นในตู้ของสุคุนะเนี่ยจะใช้ได้กับตัวกรอซ่านะครับผมกรอซ่าตัวนี้เนาะแต่ว่ากรอซ่าเนี่ยจะมาก่อนนะครับผมมาในวันที่ 21 นะครับผมแต่ว่า V8 เนี่ยเอ้ย V7 V7 หรือ V8 นะที่มันเข้าถึงล่วงหน้านั่นแหละนะครับผมก็คือ V7 นะครับผมจะได้เล่นตั้งแต่วันที่ประมาณวันที่ 18 ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวกรอซ่าแล้วก็สุกุนะนะครับผมพูดผิดถูกขออภัยด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเรียงกิจกรรมให้อีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นถ้าเปิดตัวสุกุนะมาวันไหนนะครับผมก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะมาหลังชุดนะครับผมในเมื่อชุดมันมาวันที่ 24นะครับผมตัวถ้าเปิดตัวเนี่ยน่าจะสักประมาณวันที่ 26 ประมาณนี้นะครับผม 26 27 ประมาณนี้สำหรับท่าเปิดตัวสุคุนะนะครับผมแล้วก็เรื่องหมัดนะครับผมหมัดเซิร์ฟไทยน่าจะยืนยันมาแล้วว่ามาเป็นหอคอยนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟอื่นเนี่ยมาเป็นตู้ lucky ในวันที่ 19 นะครับผมถ้าเซิร์ฟไทยไม่มาเป็นหอคอยในวันที่ 19 ก็คือจะมาเป็นหอคอยหลังวันที่ 20 ไปนั่นเองแต่ที่สำคัญมันคือหอคอยแน่ๆนะครับผมแล้วก็ภายในเดือนนี้แน่ๆนะครับไม่น่าจะเกินวันที่ 25 คิดว่าสำหรับเจ้าตัวหมัดนั่นเองนะครับผมเจ้าตัวนี้เนาะน่าจะเป็นหอคอยแหละเซิร์ฟไทยนะประมาณนี้เลยนะครับผมก็ เดี๋ยวสรุปกิจกรรมให้ฟังนะครับผมก็จะมีเป็นกรอซ่านะครับผมกรอซ่าตัวนี้ในวันที่ 18 นะครับผมเป็นรังผึ้งสำหรับ VIP นะครับผม Prime 7 Prime 8 นั่นเองนะครับผมก็จะสามารถ จัดได้ก่อนนั่นเองในวันที่10ประมาณ 18 นะครับผมเป็นรังผึ้งโทเค็นเป็นโทเค็นที่ใช้กับตู้สุคุนะได้นะครับผมแล้วก็ตู้สุคุนะเป็นรังผึ้งเหมือนกันนะครับผมน่าจะมาเป็นตู้จริงเนี่ยในวันที่ 24 นะครับแล้วก็ Prime 7น่าจะเล่นได้ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 21 ใช้โทเค็นเดียวกัน 2 ตู้นี้นะครับผมนะแล้วก็ถ้าเปิดตัวสุคุนะน่าจะมาเป็นตู้ 8 ที่ในวันที่ 26 27 ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ตัวหมัดนะครับผมอย่างที่บอกไปว่า เซิร์ฟไทยเนี่ยมาเป็นหอคอยนะครับผมน่าจะยืนยันมาแล้วว่าเป็นหอคอยนะครับผมถ้าไม่มาวันที่ 19 ก็หลังวันที่ 20 ไปเลย ไม่น่าจะเกินวันที่ 25 ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกิจกรรม Free Fire จูจูสึไคเซ็นนะครับผม Free Fire มหาเวทผนึกมารแล้วก็โนบาระเป็นร้านมืดในวันที่ 30 นั่นเองนะครับผมร้านมืดลด 90% นะครับผมพร้อมกับเจ้าตัวท่าคอนโตนบาระตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ที่ถามกันเข้ามาที่มาอัปเดตให้ฟังนะครับผมนะแล้วก็ ตอนนี้เหมือนว่าค้อนนะครับผมค้อนจะโดน nerf แล้วนะครับผมตอนนี้เราก็เห็นแบบว่าคนเล่นผมปกติตอนแรกเนี่ยอัปเดตมามีแต่ค้อนนะครับผมมีแต่คนเล่นค้อนนั่นเองเนาะก็ลด damage นะครับผม 15% แล้วก็ลด damage แขนขานะครับผม 25%แล้วก็ลบ max นะครับผมจาก 12 เหลือ 5 นะครับผมกดต่อไปก็ดู max ดีๆด้วยแล้วกันนะครับผมต่อไปต่อมา max หมดนี้เรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับโกโจนะครับผมโดนไป 3146 นะครับผม 3146สำหรับตู้โกโจนั่นเองนะครับผมอ้าวค้างเฉยเลยนะครับผมเป็นตู้นี้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเปิดตัวผมเหมาไปนะครับผมเหมาอยู่ที่ 1922 นั่นเองนะครับผมแล้วก็ถามว่าจะมีบท 2 หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ต้องมารอดูนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวชุดเนี่ยใครอยากเก็บไว้ไม่ใส่นะครับผมก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับผมไม่กดเปิดมันก็สะสมให้เหมือนกันสำหรับรอบนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นตัวยูจิเป็นชุดฟรีเนาะ น่าจะทำกิจกรรมเป็นๆแล้วนะครับผมนี่น่าจะบอกไปทุกชุดแล้วนะครับผมเจ้าตัวเรียวเมนสุคุดงสุคุนะทุกอย่างนะครับผมตัวสกง skin นะครับผมกรอซ่าประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้น่าจะมาพร้อมกับตัว ร้านมืดโนบาระด้วยนะคิดว่าน่าจะมีตัวตะปูตัวนี้ด้วยนะครับผมเป็น dagger นะครับผมตัวนี้นะแล้วก็หัวตัดตัวนี้นะครับผมอย่างสวยเลยนะครับผมมีอะไรอีกบ้างล่ะตัวธงตัวท่านะครับผมเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับผมว่าตัวท่าตัวนี้เนี่ยจะมาตอนไหนเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าน่าจะมาแยกนะท่าตัวนี้คิดว่านะครับผมนะแล้วก็ท่าอื่นๆก็น่าจะไอ้นี่กันไปหมดแล้วเนาะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ Free Fire จูจูสึไคเซ็นนะครับผมแล้วก็ที่มีหลุดกินทามะมาก็คือจะ มี spoil ออกมานะครับผมว่าจะมาใน patch หน้า OB 53นะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าตัว จะมีบทที่ 2 มาหรือเปล่านะครับผมสำหรับ Free Fire X มหาเวทผนึกมารแต่ผมก็อยากให้มันมีนะเพราะว่าตัวร้ายมันเท่มากๆเลยนะครับผมนะโอเค ก็ประมาณนี้ใครจะเติมจัดกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสุคุนะถ้าเปิดตัวสุคุนะนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวก กอซ่าอื่นๆนะครับผมร้านโนบาระก็เติมได้เลยนะครับผมที่ขั้นเทพนะครับผมลิงก์เติมก็อยู่ในคำอธิบายเลยนะครับผมหรือว่าพิมพ์ไปใน Google ก็คือขั้นเทพเติมเกมภาษาไทยก็ได้นะครับผมเจอเหมือนกันนะครับผมกดเข้าไปเติมกันได้นะครับผมแล้วก็เป็นยังไงก็มาพิมพ์บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมนะมันอาจจะแบบบางทีมันคนใช้เยอะมันก็หมุนๆนิดนึงนะครับกดรีไปหน่อยเนาะแล้วก็ใครที่เติมไม่เข้าเครดิตไม่เข้าเกิน10 นาทีนะครับผมก็ทักเพจบ้านฟ้าในเฟซได้เลยนะครับผมเพจขั้นเทพประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บ